เงินรวบเงินเจ็ดแปดแสนในคุกอุ้ยเจ็ดแปดแสนหน้าเสือตรงนั้นนะที่เรารวบมาแล้ค,ค,คนที่อยู่ยุคนั้นจะรู้แป๊บเดียวเราวิ่งมาหน้าแดงเงินทตังค์ไปซ้อนผู้ครูแม่บ้านาทำงานช่วยยืดยังไม่มีใครมาป้นในคุกเลยแม่งมีป่นนอกไอ้ไอ้บางบัดมาทีเดียวแม่งป้นกันในคุกโอโหจะบอกว่าระยะเวลาที่เขาอยู่คุกกันมาเนี่ยไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่มีครับผมเข้าไปได้ห้าวัน โอ้โหเนี่ยเราโทษตลอดแล้วแล้วอีกไม่รู้อีกอีกคดีมันก็จะได้ออกก็เล<ร>ยวัดแนเราก็ไป<ม>ทั้งตัวนั่นนะผูคมก็ๆๆไปบางเอามาคืนน่อคืนเรียกเราไปคุยมาครับทาไปแล้วไปคืนกัราคาเดียวก,กันเด็กไม่ขึ้นเดี่ยวอยู่แล้วถูกไหมคุยไปคุยมาก็ถ้าเด็กขึ้นเดี่ยวผมก็ข้างนอกก็วุ่นแน่ในข้างในมีบอลได้ไงเคียบไอ้เคียบมาก็ เขาขอกลับไปสามแสนแล้วก็เลยอยู่ห้าแสนก็แบ่งกันแล้วก็ไม่ไม่ต้องขึ้นเดียวไม่ต้องขึ้นเลยจบไปตรงนั้นโอ้โห oh นี่นะครับนี่คือ <laughs> หัวสมองของ